ที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือตลาดท่าเตียนนะครับ ตลาดท่าวังหลังเมื่อก่อนนี่ความแตกต่างเห็นไหมครับ เมื่อก่อนนี้เคยมา เคยเที่ยวตรงนี้บ่อยไปเที่ยววัดอรุณบ่อยแล้วก็เคยมีเพื่อน บวชเรียนอยู่ ที่วัดโมลีผมก็ผ่านเส้นทางนี้บ่อยความแตกต่างก็คือ ตรงที่ผมยืนอยู่นี้จะเป็นร้านค้าทั้งหมดนะแออัดกันเต็มเลย เนี่ยผมเห็นราคา ของที่นี่กับที่ท่องเที่ยวอื่นก็ต่างกันอันนี้มีเริ่มต้นถุงละ20แล้วนะครับ ก็เป็นร้านค้า คนที่อยู่ในอาคารก็ได้เปรียบส่วน หาบเร่นี้ก็ผมไม่รู้นะ เป็น ตลาดท่าเตียนนะ ผมจะไปดูทางท่านะครับว่าไปยังไง ท่าเรือโดยสารเจ้าพระยาข้ามฟากไปวัดอรุณก็ไปทางนี้ ไม่ได้มานานเดี๋ยวผมจะดูนะครับว่าเป็นยังไง ที่พักคอยเรือ เนี่ย ท่าเตียน ถ้าไป วัดอรุณต้องไปท่าโนนครับ แต่วัดอรุณเขาก็ปิด เป็นเวลาเหมือนกันแล้วนะครับผมจะไม่ไป ที่แตกต่างกับสมัยก่อน ก็จะมีเรือนำเที่ยว เรือกินอาหาร จะไม่เหมือนเก่าเท่าไหร่ ก็คือตรงนี้ ท่าวัดอรุณโอ้ นักท่องเที่ยวยังขึ้นได้อยู่นะ หรือผมจะไปวัดอรุณก่อน สักพัก วัดอรุณไม่ได้ปิดนะ เดี๋ยวผมจะข้ามไปวัดอรุณ รอรอบหน้า เรือข้ามฟากไปวัดอรุณ <laughs> ข้ามฟากเท่าไหร่ครับ
คนละ5จ้ะ
คนละ5โอ้ก็ยังถูกอยู่ครับ ผมจะลงเรือข้ามฟาก ขอบคุณครับ
ระมัดระวังด้วยนะครับ
ครับผม ขอไปเที่ยววัดอรุณก่อนละ อยู่ท้าย ไม่ได้ลงเรือนานละ ตี 5ถึง 19 นาฬิกาครับอ๋อ กล้องผมพลิก ผมไม่รู้ว่ากล้องพลิก
ใช่ เนี่ยเพราะว่าเหตุผลที่ทำงานแบบอะไรเงี้ยก็จะได้มีเงินไปเที่ยวโดยไม่ต้องเครียด
เนี่ยอันนี้เรือด่วนเจ้าพระยาฮะ จากปากเกร็ดถึงท่าสิวัดท่าสิงขอน
ดีนะ
นานแล้วนานแล้วไม่ได้ไปข้ามไปวัดอรุณ
เรามี ซีเรียสว่า ต้องไปอะไรอยากไป
ก็เริ่มปล่อยเรือแล้วนะ
ปล่อยผมใช่ไหม
ดูเขาจะเคลื่อนไงนั่นคือเรือด่วนเจ้าพระยา ครั้งแรกในรอบหลายสิบปีเลยครับที่ข้ามไปวัดอรุณนะ เผลอๆจะ20 กว่าปีด้วยซ้ำไม่เคยข้ามนานแล้ว
แปลกนะแต่ว่าพวกเรามัน
นี่ครับ
ไม่ได้เจอนานเหมือนกันนะแต่ว่าเราก็ยังคุยกันได้เหมือนเดิมนะ ยังคุยกันติดเหมือนเดิม ร้อนกวนติดเครียดเลยอะเรื่องเก่า
เขาบอกว่า <laughs> เมื่อวานเห็นข่าวที่เรือทราย วิ่งทะลุตรงไหนไม่รู้ ก็เป็นเวอร์ๆไง ตอนนี้เรือนำเที่ยวเรือกินอาหารนะเริ่มเยอะแล้ว นารายา เป้าหมายที่จะไปก็คือวัดอรุณ เรือนี้หยุดเดิน 19 นาฬิกาผมว่าจะดูไฟที่ฝั่งนี้ผมไม่ได้ดูแล้วนะครับผมจะไปที่ แม่น้ำเจ้าพระยา วัดกัลยาณมิตรก็มีแสดงไฟนะครับ
ทำตัวไม่ถูกเวลาจะคาดหวังว่า เจอแมน คือเจอบีมไอบีมยังคุยติดแต่ว่าเจอแมนเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน พอเจอแมนแบบรู้เลยว่า
ชั้นบนเขาไม่ขึ้นแล้วเนี่ยเขาไม่ขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าปกติตอนนี้เขาไม่ขึ้นชั้นที่3นะ
ใช่จริงๆแล้วแบบว่า
วัดอรุณ
คุยกับแมนแล้วกูรู้ตัวเลยว่า
วัดประจำรัชกาลที่ 3 หรือวัดแจ้ง
ต่อไม่ติด ต่อไม่ติดแล้วกูเครียดมากแล้วกูก็เลย
จำนวนผู้โดยสารเขาให้60คนนะ
เราแบบว่า ต่อไม่ติดนะคุยกันไม่รู้จะแบบมันจะมีช่วงที่แบบว่าเยอะวะมึงแต่ว่าเนี่ย ไม่มีมัธยมแล้วอะ เออนั่นไง กูไม่เคยคิดว่าจะมีความรู้สึกแบบนั้นนะเรารู้สึกว่าเออ มันแบบพูดไม่ติดแล้วอะ
ใช้เวลาไม่ถึง1 นาทีข้ามฟากนะ
ใช่ แต่กูก็ยังคุยกับมึงแบบโตได้อยู่นะกูคุยกูไม่ติดกัน
อีกฝั่งเขาก็รอข้ามฟาก ทางนี้ก็คิวยาว เปิดเวลาทำการ8 ถึง 18 นาฬิกาใกล้ปิดแล้วเนี่ย คนไทยเขาฟรีต่างชาติเสียเงิน ใกล้ปิดแล้ว ปิด6 โมงครับที่นี่แต่วัดพระแก้วปิดที่ นะ วัดอรุณครับ วัดอรุณจะขึ้นชื่อนะครับเรื่องการ เช่าชุด ถ่ายรูปวิดีโอฮะ ชุดไทย150